พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาควายแม่ลูกนะครับซื้อสองได้สาม ผู้ใดหาแม่สาวนะครับ ผู้ใดหา แม่ยักษ์พี่น้องเฮา สูงร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าพุ่นล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้มีมาเปิดมาแบ่งให้พี่ให้น้องนะครับได้เลือกได้ชมกัน รายละเอียดแต่ละตัวสิเป็นยังไงนะครับราคาสิเป็นยังไงมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่ครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
วันนี้เฮามีจัดรายการนอ
มีสามรายการค่ะมันนี้
สามรายการเด้อพี่น้องเด้อนะครับควายงามเมืองกระนวนนะครับเมืองขอนแก่นเฮาพี่น้องเฮานะครับอ่าเบอร์โทรเบอร์ต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้าค่ะ
เก้าสามสามห้าเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเฮานะครับ เอาตัวแรกแหกมันมาเลย
ตัวนี้เป็น แม่ลูกแรกค่ะเนี่ย
แม่ลูก แม่ลูกแรกเนาะ
ลูก ตัวที่สองในท้องค่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้อายุสี่เดือนลูกชายก้าวเจริญค่ะ
ลูกชายก้าวเจริญอายุสี่เดือน
ในท้อง ในท้องสองเดือนเพชรลำโขงค่ะ
เพชรลำโขงในท้องเพิ่นสองเดือนเด้อพี่น้องเด้อตรวจไปนี่
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจแล้วเนาะ
รับประกันท้องค่ะซื้อสองได้สาม
อืมเพิ่นสูงเท่าไหร่นี่ฮะ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยสี่สิบหนึ่งนะครับสี่สิบเอ็ดพี่น้องเฮา เบิ่งเลยนะครับต้นโตลำชิงเพิ่นลำยาวเนาะหน่อยเนาะ
รับยาวค่ะ
เพิ่นได้แฉวคู่หน่อย
แขวสามคู่ค่ะ
สามคู่เนาะยังไงไปได้อีกเนาะ
ย้ายไปได้อีกหลายค่ะ
ยังไงไปได้อีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับต้นโตลำชิงเป็นควายยาวเนาะ
ยาว
เป็นตัวยาวดีพี่น้องเฮาลูกก็ถือว่าอ่า อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ได้พี่น้องเฮาแข้งขาใหญ่ใหญ่ลูกเพิ่นเบิ่งเอาเลยพุ่นเบิ่งในเปียง
ลูกกินนมอยู่เพิ่นจากติดผอมจากน้อยค่ะ
แต่ว่าลูกสี่เดือน อ่าแม่ท้องสองเดือนนี่ถือว่าท้องเร็วนิดหน่อยเนาะ
จ้า
ท้องเร็วดีพี่น้องเฮาแสดงว่าระบบสืบพันธุ์เพิ่นดีนะครับ เบื้องแข้งขาลูกนะครับสูสีกับแม่แล้วเป็นควายผู้ที่แข้งขาถือว่าใส่ได้พี่น้องเฮาลูกชายเก่าเจริญเนาะลูกเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นนี่มีเสือมีสายป่ะหน่อยนี่
แม่เพิ่น
เนี่ยตัวเนี่ยตัวตัวเนี่ย
อัน เป็นอัน อีหยังก็ล่ะ โอ้ยจำบ่ได้เพิ่นบอกมาอยู่
เตี้ยเอาบ่เป็นหยังแต่ว่ามีเสือมีสายเนาะ
แม่นค่ะ
เอาจังตัวมาถามเบิ้งพี่น้องเฮานะครับตัวยาวดีสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับซื้อหนึ่งได้สองโอ้ซื้อสองได้สามพี่น้องเฮา
ซื้อสองได้สามค่ะ
เบิ้งในพี่น้องเฮาโอ้ยาวยาวอีหลีเด้อพี่น้องครับปุ่นนะ อู้ยหน้าตาสวยทางเขาเปิดเนาะ
เขางามค่ะเขาวงเขางาม
พี่น้องเฮาตัวนี้นะครับเพิ่นกินอาหารเป็นบ่หน่อยนี่
เขาใหญ่ กินบ่เป็นค่ะ
เบิ้งผมว่าผู้ใดนะครับอยากได้ควายธรรมชาติอีหลีไปเลี้ยงนะครับคือเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้มีหัวอาหารพี่น้องเฮาปล่อยเลยหน่อยปล่อยเลย
ข้าวโพดก็บ่กิน แต่หญ้านี่กิน
ปล่อยเลย
บ่เงยจากเทื่อค่ะนี่
ปล่อยให้เพิ่นกินหญ้าให้เบิ่งเลยนะครับ
สิยาวสิสั้นก็เล็มดี
เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเฮาควายน้อยเนี่ยเบิ่งหญ้าหญ้าเหียนๆเจียนๆนี่พี่น้องเฮาเนี่ยบ่มีเลยนะครับว่าสิเงย กินมุมบัมมุมบัมยงปากเพิ่นเนี่ย อู้ยเบิ่งแน่พี่น้องเฮาเบิ่งแน่ เอาโคมทองซื้อสองได้สาม แบบบ่ต้องไปรุ่นนะครับเพอตรวจให้แล้ว
แม่นค่ะตรวจ
เท่าไหร่ครับราคาเพิ่นนี่
เปิดไว้สี่หมื่นสองพันค่ะ
เบิ่งดูราคาไหม <laughs> โอ้ยหนอ อ่าสำหรับผู้ที่งบหน่อยทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ควายก็บ่ถือว่าเป็นให้ว่าเป็นณตอนนี้นะครับเป็นควายเกรดกลางๆแล้วนะครับเพราะว่าความใหญ่เพิ่นมาดีแล้วนะครับ นี่ เลี้ยงให้เพิ่นอ้วนพี่น้องเฮานะครับใหญ่ลูกใหญ่ขึ้นมาพ่อแยกนมก็ยังแยกลูกเพิ่นออกไปนะครับได้หมื่นกว่าบาท สองหมื่น ก็แยกไป แล้วแม่เพิ่นสิเหลือค่าน้อยลงพี่น้องเฮาแล้วบัดนี้ขายแต่แม่ท้องผมว่ามีมีนะมีราคา ก็คือลูกนี่เป็นกำไรเนาะหน่อยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ลูกเป็นกำไรเลยนะครับถ้าราคานี้ดิแต่ว่าถ้าราคาควายไปก็นี่ก็สิแม่แม่ท้องก็สิเป็นโลหาหมื่นนิดหน่อยเนาะ
ลูกแข้ง จ้า
นี่ไหม
ดอกเขาใหญ่ๆดอกลูกก็ได้
โอ้ยเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ ตัวยาวดีเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่น สี่หมื่นเท่าไหร่เกาะ
สี่หมื่นสองพันบาทค่ะ
ห้องซื้อ
ห้องซื้อต่อได้อีกนิดหน่อยค่ะ
ต่อได้อีกพี่น้องเฮาแล้วก็ไปส่งให้ฟรีพร้อมอีสานเฮาเนาะ
จ้า
เบิ่งแน่พี่น้องครับต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นต่อเอาอยู่พี่น้องครับพุ่นน่ะ ตัวยาวดีนะครับหนังซุ่มดี
หญ้านี่กินบ่เงยจักเทื่อ
เป็นควายที่เป็นตะเลียงง่าย เนี่ย แล้วบายง่ายพร้อมบ่ฝืดบ่ฟัดได้หน่อยเนาะ
บัวค่ะเลี้ยงง่ายฮู้
บู้หูหูหูเชื่องดีเพิ่นว่า เนี่ย รายการตำนี้ได้มีบ่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปคือเก่าค่ะหางดอกขาทกอิหยัง
เอาพี่น้องเฮานะครับขาถกขาถอนหน้าแดนหางดอกดูคางดูสวงสุดจมบ่มีเนาะ
รับประกันท้องค่ะ จ้า
เพิ่นรับประกันให้เด้อพี่น้องเด้อเอาทวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แม่ ท้องที่สองในท้องนะครับท้องครับเพชรลำโขง มีลูกชายยางน้ำก้นพี่น้องเฮาเป็นลูกแรกเพิ่นนะครับแล้วก็ตัวเพิ่นนี่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะ
จ้า
นะครับเพิ่นเปิดไว้ สี่หมื่นสองพัน พี่น้องครับ เนี่ย สี่หมื่นสองพัน บาทราคาเปิดราคาห้องให้ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อต่อรองเอาต่อรองเอา ต่อหน่อยต่อหลายมีทุนเท่าไหร่โทรมาเลยครับพูดนะต้นตัวยาวดีเป็นตะเลี่ยงพี่น้องครับตัวนี้ถ้าอ้วนขึ้นมาว่าเป็นทรงนี้เด้พี่น้องเฮานี่ โอ้โถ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 ได้การอยู่ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ส่งฟรีอีสานพี่น้องครับส่งได้ทั่วไทยพี่น้องเฮาโทรมาถามเพิ่นเลยนะครับ เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งตัวที่สองของรายการโอ้ตัวนี้เป็นสาวงามพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยงามได้พี่น้องเฮาตัวนี้นะครับรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านค่ะ
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
อายุยี่สิบเดือนค่ะ
ยี่สิบเดือนพี่น้องครับเบิ่งกันเลยพี่น้องเฮาต้นตัวลำชิงดีดีหนาตึ๊บนะครับ
ไปหาแม่เถอะ
<laughs> เพิ่นก็อยากไปเล่นน้ำเพิ่นเนาะ เบิ่งพี่น้องเฮานะครับหน้าตาเนี่ยบ่ต้องสืบดอกว่าเป็นลูกผู้ใดนี่เบิ่งหูเลยนะครับ หัวโหนกนู่นดีทางเขาเนี่ยวงเขาขั้นซ้อนหน่อยเนาะ
จ้า
อัตลักษณ์เพิ่นนี่ตีพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเนี่ยพูดน่ะ วู้ยตาแต้มนะครับ แก้มจ้ำข้อนี่สามอ่องพี่น้องครับใส่ถุงน่องขาวเล็บใหญ่ตีนใหญ่ดีนะครับ เนี่ย เป็นไดสูงเท่าไหร่นี่
สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบค่ะ
สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบพี่น้องครับ ถือว่ามาดีอยู่เนาะ
จ้า
มาดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับจักเดือนก่อน
ยี่สิบเดือนค่ะ
ยี่สิบเดือนพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย ตัวเอกสารมีป่ะนี่
เอกสารบ่มีค่ะ
บ่มีเนาะ
จ้า
บ่มีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งต้นตัวเอาพี่น้องเฮาเนี่ย สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับแล้วหน้าตาดีนะครับหัวโหนก วงเขานี่ออกขั้นซ้อนเนาะ
จ้า
พูดน่ะ
หัวหนูกหัวใหญ่เขางาม
ป๊าดตาแม่แม่งคำเบียจังได๋มาแยกแง่เนี่ยแถว ตาเต็มบักย่างไงนะครับตาเต็มแก้มจำพี่น้องเฮาข้อนี่สามอ่องใส่ถุงน่องขาวสวยๆเลยเอาขวางมาบัดนี้ ขวางมาเลยขวางมาเลย ขอชมหน่อยขอชมหน่อย นี่ละนี่ละ นั่นละโอ้โยกดีแท้นี่แม่
ยกดีค่ะ
เป็นสัตว์ไปหน่อยนี่
หมานี่บ่ทันได้เห็นเป็นได้
โอ้ เบิ่งเลยพี่น้องเฮานะครับ
ก็อาจจะเป็นแล้วเพิ่นบ่ทันได้ผสมก็ได้
อืมแต่ว่าตัวดีเนาะ
จ้าตัวดี
โอ้ สายมันท่านงานประกวดกันทละว่างหันกุไอ้กุลังว่างหันนี่เอาไปยางมีมีรุ่นนี่ตัวนี้
<laughs>
ข้อดีหนังดีพี่น้องเฮาหางหลายๆนะครับต้นตัวลำชิงดีท้ายมักนาวตัดนะครับ อ่าลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่นค่ะ
สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบตัวนี้เขาเปิดบาทครับเนี่ย
เปิดไว้หกหมื่นห้าพันค่ะ
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเฮาราคาไหม <laughs> แต่จีละมีแต่ว่าแสนกว่าแสนกว่าอยู่พี่น้องเฮาเดี๋ยวนี้ล่ะโอ้ยผู้ใดมีเงินมีงบมีทุนนะครับมีทีมีทางเป็นตาซื้อเลี้ยงเป็นตาซื้อทีมไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งเนี่ย อ๋อตัวควายไหม เงานะครับเป็นตัวเลือกดีสไตล์ป้าเบิ่มพี่น้องครับหางนี่แป๊ะก้อยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ สวยเลยเอายางวนเลยหน่อย เดินเลยจูงเลยตำนี้บ่มี
บ่ค่ะรับประกันตำหนิค่ะ
เบิ่งแน่พี่น้องถ่ายเพิ่นไหมบอด พุ่นน่ะ บานเพ้อเวอร์ปานบ่มทรายเข่าพี่น้องเฮาเบิ่งเงาหางเพิ่นที่ละพุ่น หกหมื่นเท่าไหร่ก่อนนี่
หกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หกหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเฮากับความสูงร้อยสี่สิบสามนะครับ แน่นอนบ่
ถ่ายยังยุกอยู่ค่ะ
โถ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 มื้อนี้ไหม มื้อนี้มีที่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีที่เด็ดนะครับ
ที่เด็ด
เด็ดทุกตัวเด็ดทุกตัว
ตัวสุดท้ายค่ะ
ถือว่าเด็ดทุกตัว
ร้อยห้าสิบสี่
ตัวแรกเด็ดราคานะครับตัวนี้เด็ดความงามพี่น้องเฮาความงามเพิ่นดีมาดีแห้ง
<laughs>
เบิ่งแน่ ว้าย พูดหน้าท้ายเพิ่นแม่เนาะ โอ้งามงามส่งฟรีมาหน่อยเนาะ
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีอีสานพี่น้องครับแล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่โทรมาคุยกันค่ารถค่าลากก็สิซอยกันแบบใดสิลดให้กันได้ได้แบบใดก็โทรมาคุยกันซะก่อนนะครับ เนี่ย เบิ่งเนี่ย
หน้าหวานงามหัวใหญ่ค่ะ
เนาะ หน้าไหมอัตลักษณ์ไหม โอ้เอิกไงไรกว้างเสมอนะครับเปี้ยเลยถ้าติดทองมานี่บักง่ายนิดหน่อยเนาะ
ใหญ่ค่ะใหญ่เต้อนี่ก็ใหญ่
โอ้ได้การได้การได้การเอาผูกไว้เบิ่งตัวต่อไปเฮา
ไปเบิ่งใหญ่กว่านี้ไปดิ
เนี่ยยังมีใหญ่กว่านี้อยู่ <laughs> โอ้เบิ่งในพี่น้องเฮาเบิ่งทายางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดตัว ยาวดีพี่น้องครับเลิกดีต้นตัวลำเชียงดีดี
หนาตึ๊บ
หนาตึบเลยหางผัวดี มาป่ะนี่เบิ่งเมียใหญ่ป่ะนี่ เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งตัวสุดท้ายของรายการพี่น้องครับ ใหญ่ยักษ์พี่น้องครับตัวนี้ใหญ่ยักษ์ยาวใหญ่ยาวลึก แล้วก็ยักษ์พร้อมพี่น้องเฮา พูดนะเป็นไดต้นตัวลำเชียงให้เบิ่งซะก่อน โอ้ ตัวนี้ไหมเอาความสูงซะก่อนหน่อยสูงเท่าไดนี่
ตัวนี้แม่ยักษ์สูงร้อยห้าสิบสี่ค่ะ
เอาโดนๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับโดนๆสิมา มีมันยักษ์ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแล้วว่าแม่นว่าสูงแต่ขาเด้อพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับว่าแม่นว่าสูงแต่ขาเอวจิ้วๆเอวลิงๆเอว ไอ้ยาวๆเด้อพี่น้องเฮาอันนี้มัน มันเป็นควายจังได๋ล่ะเฮ้อลำโตสี่เหลี่ยมพื้นผานะครับต้นโตดี
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นะครับต้นโตใหญ่ยักษ์เลยนะครับสูงร้อยห้าสิบสี่ว่าติ
แม่นค่ะร้อยห้าสิบสี่บวกลบ
ปาด ปาดตัว เบิ่งแน่เอาให้เบิ่งคักพี่น้องครับเบิ่งคักเลย ขาหลังลูกขาหลัง สวยๆลูกสาวจึกพอ นี่
ถ่วมหัวหยัดมือ
<laughs> โอ้ได้การได้การมาเบิ่งหน้าบัดนี้ ขอเบิ่งหน้าเพิ่นจังหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งหน้าลูก
ป๊าดตัวหน้าเขาไหม โอ้ตาตูบดังไง ดังใหญ่ปากใหญ่นะครับปากใหญ่ดังใหญ่ตาตูบ เอ่อทางอุทัยเพิ่นเขาเครือบ่แบบนี้เนาะเขากลมมาหมดเลยเนาะ
จ้ะ
กลมหมดเลยนะครับเพิ่นเขาเครือบ่พี่น้องเฮาเนี่ยแบบนี้ผมก็บ่รู้เด้นะครับ เบิ่งกันเลยพี่น้องเฮา สถานะเพิ่นเป็นไดนี่
สถานะผสมฝ้าประทานไว้สิบห้ามือค่ะ
ผสมฟ้าประท่าน นะครับผสมฟ้าประท่านไว้สิบห้ามือเด้อพี่น้องเด้อ
ผสมอยู่คอกเลยค่ะ
โอ้ผสมอยู่น้ำเฮาเลย
แม่นค่ะ
เป็นไดพี่น้องเฮานะครับผสมฟ้าประท่านเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ป๊าดใหญ่อีหลี หนาเลิกนะครับเล็บเล็บดีแข้งขาปวดแล้ว ห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยเฮาแบ่งเขาได้เนี่ย
เปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
โอ้ใครมันได้จีเนาะหน่อยเนาะ
อันนี้เปิดให้แบบราคาทองว่างไปเลยค่ะ
ว่ามันได้จีแม่หัวคือสิตำกันนะ ผู้ใดว่าท่านพ่ออยากตีกันผู้ใดได้จีเนาะ
สิไปหาเสียดายแต่ร้อยห้าสิบก็ว่ามีอยู่ตะกี้
โอ้พวกเนี้ย ได้จีมันเป็นราคาล้านนึงสิเนาะ อืม
ปุ่น
โอ้ ปัน ปันไม่ปันยังกับปันปันยากับหลานปันยายกับหลานไปน้องเฮาบ่แม่นแม่กับลูกดิ เบิ่งความใหญ่เพิ่นนะครับตัวนั้นร้อยสี่สิบสามสิเพียงสวงเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ มิดไปเลย
ป๊าดตัว หนึ่งแสน
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันพี่น้องเฮาราคาเปิดราคาห้องนะครับหนาเลิกพี่น้องเฮาเพิ่นผสมฟ้าประท่านไว้แล้วเป็นควายที่ไปซาซาเชื่องเชื่องนะครับ
หู้ค่ะหู้
ตัวตัวยังสี่เฮาเน้นชมตัวจริงเนาะหน่อยเนาะ
แม่นค่ะมาชมตัวจริงเอาค่ะ
ให้เบิ่งตัวจริงให้มาจูงเบิ่งนะครับให้มาบายเบิ่งให้มาจับเบิ่งนะครับจุงไปอีกมันเต็มเฟรมจุงไปพุ่นจุงไปพุ่น มันเต็มเฟรมจุงไปจุงไป
คนนี่มิดเลย
จุงไปอีกจุงไปอีก
มานี่ ให้ให้ยางเบิ้งเบิ้งธรรมชาติกันค่ะ
มันอยากกินยาติ อ๋อปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมาสนะ โอ้ยเอามาให้มันอีกกันค่อยเลี้ยงไงเอา ยามาให้มันหลายๆพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งอันนี้บ่แม่นลูกเด้อพี่น้องเด้อบ่สาดบ่ส้นเด้อพี่น้องเฮาหูหูนะครับ
เบิ้ง หู้หู้
ป๊าดตัวใดมาคือตัวใดควายน้อยตัวใดมาอยู่ก็คือให้อยู่เลยเนาะ
จ้า
เบิ่งแน่พี่น้องเฮา ป๊าดตัว บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องครับนี่เบิ่งแน่ ร้อยห้าสิบสี่บวกลบนะครับความสูง แล้วก็ได้ความยาวลำตัวหนานะครับ เบิ่งความลึกของลำตัวเพิ่นนะครับ พุ่นน่ะหางเหิงหน้าตาทางเขา ถ่ายเทยพี่น้องพิจารณาเอานะครับเน้นชมตัวจริงพี่น้องเฮาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เฮาหูจักเสื้อสายบ่นี่เนาะ ผู้ผู้เจ้าของเก่าเพิ่นบอกให้เฮาฟังบ่
เพิ่นมาเป็นเพชรอุดรได้
อืม เป็นสายเพชรอุดรเป็นสายอีสานเฮาเนี่ยเนาะ
จ้า
แต่ใหญ่นะครับใหญ่ยาวลึกพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย
แต่ว่าแห่งใหญ่
อ้าถูใหญ่อีหลีเลย แต่ไอ้มักความความสูงนี่มันก็พ่ออันนี้ดอกแต่ว่ามองมองที่ผมมักแค่เด้อพี่น้องเด้อ มองที่ไอ้มักเลยหน่อยคือความลึกของลำตัวแล้วก็ความยาวเนาะ
ยาวค่ะยาวเลิกยาว
แล้วหนาพี่น้องเฮาหนังหลายนะครับเนี่ย เป็นตะเลียงง่ายพี่น้องครับ อุ้ยพวกนี้ แข้งขาเรียบเรียบเพิ่นพี่น้องเฮา โทษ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 
เอาหนามาพี่ดู
ตาตูบักย่างไงนะครับปากบักไงเลยพี่น้องเฮาพูดนะ เขาเครือเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้เขาเครือ กลมตั้งแต่กลมตั้งแต่เงาหอดปลายพี่น้องเฮานี่
มึง
<laughs> เพิ่นจากเล่มยา
อยากเลี้ยงหยา
เอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องเฮาบ่สาดบ่ซนควายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฮู้ๆนะครับ โอ้คันแม่นได้จีก็สิราคาเป็นล้านนิดหน่อยเนาะ
เพิ่นก็เอาไปเสี่ยงไปใส่บุเลี้ยวตะกี้ก็ได้
สะออนเด้พี่น้องเฮาเบิ่งแน่
หัวใหญ่ค่ะ
โอ้ บ่มีคำบรรยายพี่น้องเฮาเน้นชมตัวจริงนะครับตำนี้ได้มีบ่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปคือกันค่ะ
รับประกันตำนี้ให้เนาะ
จ้ะ
ระบบสืบพันธุ์ระบบให้ระบบสืบพันธุ์รับประกันให้บ่
ประกันค่ะ
ประกันให้เนาะ
การตรวจ ทุกอย่างแล้วค่ะก็จังผสม
เฮามีคลิปบ่
อันคลิปผสมอะค่ะ
บ่คลิปไปเฮาตรวจ
มีค่ะมีมีมีค่ะมี
มีเนาะ นี่พี่น้องเฮานะครับเบิ่งเอาเลย ชัดเจนชัดเจนถือว่าชัดเจนเบิ่งนะ อุ้ย
คลิปตรวจภายในคลิปเอียงกะถ่ายไว้เบิดค่ะ
เอารับประกันระบบสืบพันธุ์ให้พร้อมพี่น้องเฮาแล้วก็ ตำหนิภายนอกรับประกันให้พร้อม
จ้า
ทวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แม่นะครับสูงร้อยห้าสิบสี่บวกลบนะครับ หนาเลิกนะครับยาว เพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับ หายากอยู่พี่น้องครับโตสิ หลายอยู่นะครับหมูสูงจ้องแจ้งนะครับหมูเอลจิ้วจิ้วเอลลิงเอล หมูบ่เป็นตะทรงลูกนะครับ ให้ว่าสูงแต่ขาน่ะนะอันนี้มันเกื้องนี่พี่น้องเฮาตัวนี้ควายสูงโตนี่พี่น้องว่ามันควายสูงขาเลยเนี่ย
จ้านี่ควายสูงตัว
ควายสูงโตดิใหญ่ดิโตควายใหญ่โตดิแบบนี้เบิ่งเนี่ย
มาพี่มาพี่มาพี่
อุ้ย ตำนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งฟรีให้อีสานบ่นี่
ส่งฟรีค่ะส่งฟรี
ส่งฟรีให้อีสานแล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเพิ่นได้เลยนะครับเนี่ยตำนี้บ่มีพี่น้องเฮาฟ้าประท่านนะครับในท้องเพิ่น สิบห้ามื้อนี่เนาะ
ผสมฟ้าประทานไว้สิบห้ามื้อแล้วค่ะ
สิบห้ามื้อแล้วพี่น้องเฮานะครับโอ้ยยาวไหมยาวคักอีหลีเด้ เอาพี่น้องเฮามักตัวใดนะครับเอาเอกสารได้มีจักมีจังไดนี่
มีค่ะมี
บ่บ่หมู่นี่เด้
ตัวนั้นบ่มีค่ะ
ตัวนั้นบ่มี
แต่ว่านี่มีอันนั้นก็มีค่ะนั่น
อันนี้มี แล้วก็
แม่ลูกมี
ไอ้แม่ลูกนี่มีทั้งนอกทั้งในบ่
แม่นค่ะแม่ลูก
แม่ลูกนี่มีทั้งนอกทั้งในพี่น้องเฮาเอาเอกสารนะครับ แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกพี่น้องก็ยังโทรมาสอบถามนำเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับมักตัวใดก็ยังโทรมาอีกรอบนะเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้า
เก้าสามสามห้าเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์พี่น้องเฮามื้อนี้เพิ่นขายยกคอกนะครับ ว่ามันขายแต่ควายได้พี่น้องเฮาเห็นบ่ คอก
ขายขายฮอตคอก
คอกคือเป็นสั้นหน่อยคอกคือเป็นสั้น
ใหญ่ใหญ่สำนักค่ะใหญ่สำนัก
ง่ายซ้ำ บ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อคอกนะครับบ่ได้ขายตอนนี้คือเฮาย้ายออกไปหมองที่มันมีหญ้าให้ควายเลี้ยมเนาะ
แม่นค่ะ
เออหมองนี้ก็คือเฮ็ดคอกอ่าไว้อีกหมองนึงแล้วพี่น้องเฮานี่นะครับก็ก็มีคอกแล้วก็เลยย้ายออกไปทงหน้านะครับ
ในบ้านมีสองคอก
เพื่ออ่าให้ควายได้มีสถานที่ได้เล่มได้ปล่อยนะครับมันนี้ก็ก็สิปล่อยฝูงไปเล่นไปหากินหญ้าตามธรรมชาตินะครับเอามักตัวใดยังโทรมาพี่น้องเฮาสำหรับวันนี้พ่อไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ